วัสดีครับ วันนี้ได้นำอุปกรณ์เกี่ยวกับกลองไฟฟ้า เริ่มใช้ก็ผมก็จะมีอยู่ 2 ตัวนี้นะครับ มี 2 ตัวนี้ อันนี้ไม่มีเสียง ตัวนี้มีเสียงมีจังหวะนะครับ ในเมื่อตัวนี้ไม่มีเสียง ตัวนี้มีเสียง ก็จะใช้สาย MIDI นะครับนี่สาย MIDI อันนี้เพื่อที่จะเชื่อมต่อ ซึ่งมันก็จะมีช่อง MIDI ช่อง MIDI ตัวนี้ MIDI in ส่วนตัวนี้ตัวใบ ก็จะมี2เอาเลยสาย MIDI มาเสียบ มีอยู่2ช่องช่องไหนก็ได้ หลังจากนั้นก็จะ มา in ทางนี้ เพื่อที่จะเอาเสียงจากตัวนี้ไป ทำกลองไฟฟ้าก็จะต้องมี trig อันนี้เรียกว่า trig ก็จะมีหลายรูปแบบ สมัยที่ผมทำเป็นกลองไฟฟ้านี่ก็จะใช้จานพลาสติก แล้วก็ เอาเหล็กยึดแบบนี้ trig มาเสียบ ตัวนี้คือตัวที่รวม2ตัวนี้เข้าด้วยกัน คือมีชุดกลองด้วยแล้วก็มีช่องเสียบ trig สายนี้เสียงออก มีจังหวะในตัวอยู่ เอา trig มาเสียบเข้าไป กระเดื่อง ครับอันนี้คือการเชื่อมต่อแบบนี้เขาก็รวมเบ็ดเสร็จมาแล้ว แล้วปัจจุบันนี้ เบ็ดเสร็จยิ่งกว่านี้ ก็เรื่องราวก็จะมีประมาณนี้นะครับ การเชื่อมต่อก็ไม่ยากขอจบเพียงเท่านี้ครับ